เพราะว่าจุดประสงค์ที่ไลบรารีตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมา ก็คือ ใช้งานได้ง่าย ปิดงานได้ไว ใครๆก็เข้าถึง ถ้าผมจะบอกว่าการเขียนโค้ดเพื่อสร้างสิ่งสิ่งนี้ ไฟดาวหางที่เห็นนี่นะครับ ใช้เวลาน้อยกว่า 1 นาที จะเชื่อหรือไม่ การเขียนโค้ดให้ทำงานแบบนี้ เขียนโค้ดแค่ 5 บรรทัด เชื่อหรือไม่ อย่าเชื่อครับจนกว่าจะได้เห็น เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย วิดีโอตอนนี้เป็นตอนสั้นๆนะครับ เราจะมาทำสิ่งนี้กัน แน่นอนครับ แค่ไฟติดไฟดับมันง่ายเกินไป และก็ไม่ท้าทายพอ ที่สำคัญเมื่อเราจะเขียนโค้ดโดยใช้ Trunnion มันต้องไปอีกขั้นหนึ่ง ผมจะขอเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าไฟดาวหางก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่เห็นตรงนี้มี2อย่าง เราเห็นไฟรี แล้วก็ไฟวิ่ง ไฟรีในที่นี้มันก็คือไฟวูบวาบเหมือนกับไฟกระสือไฟหิ่งห้อย ก็คือความสว่างของหลอดไฟหรือว่าหลอด LED เนี่ยเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ส่วนไฟวิ่งเนี่ยดูเหมือนกับว่าไฟกำลังเคลื่อนที่ แต่จริงๆมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนครับ มันแค่เปลี่ยนตำแหน่งของการติดดับเท่านั้นเอง พอเราเอาไฟรีมารวมเข้ากับไฟวิ่ง เราก็ได้เป็นไฟดาวหาง หรือจะเรียกว่าไฟสายฝน ไฟหิมะตก ก็เรียกกันไป ในฐานะของคนชอบเล่นไฟ เราก็ไปซื้อมาประดับบ้าน มาแขวนที่ต้นไม้ ในตอนกลางคืนดูแล้วก็สวยดี โดยเฉพาะในเทศกาลนะครับ เราจะเห็นไฟเหล่านี้เยอะมาก แขวนอยู่บนต้นไม้ บนเสาไฟฟ้าริมทาง ที่ร้านอาหาร และก็สถานที่ต่างๆ รูปร่างหน้าตาสีสันแตกต่างกันออกไป ในตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเราเขียนโค้ดกันอย่างไรเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนี้ เขียนโค้ดกันในแบบของ Trunnion ลองคิดดูครับ ถ้าเราเขียนโค้ดแบบทั่วไปเนี่ย คิดว่าโค้ดของเราเนี่ยจะยาวกี่บรรทัด 10 100 หรือพันบรรทัด แล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ นาที ชั่วโมง วัน หรือสัปดาห์ ยากจะคาดเดาครับ มันขึ้นกับประสบการณ์ของแต่ละคน แต่สำหรับการเขียนโค้ดโดยการใช้ไลบรารีที่ชื่อว่า Trunnion ประสบการณ์การเขียนโปรแกรม หรือว่าทักษะในการเขียนโปรแกรม แทบไม่มีบทบาทเลยครับ เพราะว่าจุดประสงค์ที่ไลบรารีตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมา ก็คือ ใช้งานได้ง่าย ปิดงานได้ไว ใครๆก็เข้าถึง ถ้าผมจะบอกว่าการเขียนโค้ดเพื่อสร้างสิ่งสิ่งนี้ ไฟดาวหางที่เห็นนี่นะครับ ใช้เวลาน้อยกว่า 1 นาที จะเชื่อหรือไม่ การเขียนโค้ดให้ทำงานแบบนี้ เขียนโค้ดแค่ 5 บรรทัด เชื่อหรือไม่ อย่าเชื่อครับจนกว่าจะได้เห็น เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย ในที่นี้ผมจะใช้ VS Code เป็น Code Editor นะครับ ตอนนี้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ ชื่อแอป แล้วก็ main นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างไฟล์ main.c ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ main.c ของเรา เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมที่นี่ การเขียนโปรแกรมโดยใช้ library Trunnion ขั้นที่ 1 เราต้องทำการ include ตัว Trunnion เข้ามาครับ เหมือนภาษา C ทั่วไปครับ เรา include นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ในที่นี้คือ trunnion.h ตัวนี้ ในภาษา C ทั่วไปนะครับ เราต้องมี main function แต่สำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้ Trunnion ไม่จำเป็นต้องมี main function นะครับ เราสามารถใช้ macro function ชื่อ Trunnion app วงเล็บเปิดปิด ตามด้วย semicolon จากนั้นในวงเล็บตรงนี้เราสามารถเขียนโค้ดภาษา C ปกติ หรือว่าใช้ฟังก์ชัน หรือว่า API ของ Trunnion ได้เลย ในที่นี้เราจะสร้างไฟดาวหางนะครับ ฟังก์ชันที่ใช้คือ LED comet create ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ต้องการพารามิเตอร์ 4 ตัว ตัวที่ 1 ก็คือช่วงเวลาที่ LED มันติดแล้วก็ดับนะเป็นไฟหรี่นะครับ ในที่นี้ผมจะให้เป็น 1 วินาที 1 วินาทีก็คือ 1,000 millisec พารามิเตอร์ตัวที่ 2 ครับ เราต้องการให้ LED แต่ละตัวเนี่ยมันห่างกันแค่ไหน ผมจะให้ห่างกันสัก 200 millisec ก็คือหลังจากที่ตัวที่ 1 ติด ตัวที่ 2 จะต้องรอ 200 millisec จากนั้นก็ค่อยติดขึ้นมา ก็คือให้มันเหลื่อมล้ำกันนั่นเอง ต่อไปพารามิเตอร์ตัวที่ 3 ครับ ก็คือระยะเวลาในการรอ รอที่ว่าก็คือ cycle ครั้งถัดไปเนี่ย หรือว่าการติดครั้งใหม่เนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ ในที่นี้ก็คือให้รอไปครึ่งวินาทีแล้วค่อยเริ่มติดดับใหม่ อันนั้นคือความหมาย ต่อไปครับพารามิเตอร์ตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายคือทิศทางในการวิ่ง จะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ หรือว่าจะตีความเป็นบนล่างก็ได้ ในที่นี้ผมใช้ keyword เป็นซ้ายกับขวานะครับ เพราะว่าตัวบอร์ดวางตัวอยู่ในลักษณะแนวนอนก็คือเป็นซ้ายขวา ในที่นี้ผม define ไว้เป็น comet direction มี left แล้วก็ right ในที่นี้จะขอเป็นทางซ้ายแล้วกัน จากนั้นก็ semicolon เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเขียนโค้ด กี่บรรทัดครับทั้งหมด 4 บรรทัด หรือว่าจะเพิ่มเป็น 5 ก็ 5 บรรทัด ก็พิมพ์นี้ลงมาจะได้อ่านง่ายๆ ต่อไปครับทำการ compile code นะครับ ผมจะกด Ctrl F9 นะครับ จากนั้นทำการ compile แล้วก็ส่งตัว hex code หรือว่าตัวโปรแกรมนะครับ ไปยังตัว microcontroller เลยนะใช้ command นี้นะครับ Trunnion build flash build ก็คือการเปลี่ยนภาษา C ไปเป็น machine code ส่วน flash ก็คือนำ machine code หรือว่า hex code เนี่ยส่งไปยังตัวโปรแกรม memory ของ microcontroller เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้ก็ทั้ง compile แล้วก็ทำการส่งตัว hex code ไปยัง microcontroller นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่มี error ไม่มี warning นะครับ หน้าต่างนี้ก็สามารถปิดไปได้ ตอนนี้ไปดูผลที่บอร์ดกันนะครับ สังเกตนะครับว่า LED นะจะวิ่งจากตัวด้านขวานะครับ มาทางด้านซ้าย เพราะว่าตะกี้เราเลือก direction เป็นทางซ้ายถูกไหมครับ ตัวเวลา 1 วินาทีนะครับ เป็นระยะเวลาในการรีตรงนี้ไอ้นี่คือ 1 วินาที จากนั้นระยะทางระหว่างตัวที่ 1 มาถึงตัวที่ 2 เนี่ยห่างกัน 200 millisec แล้วก็หลังจากที่ตัวนี้มันติดแล้วก็ดับเสร็จเนี่ยมันจะรอไป 500 millisec มันก็จะเริ่มติดขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นคือความหมายว่าพารามิเตอร์ที่เราเขียนไปในโค้ดเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งสำหรับตัวฟังก์ชันนะครับ ว่าพารามิเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันสื่อถึงอะไร เดี๋ยวผมจะลองดับไฟหน้ากล้องดูนะครับ ดูว่าแสงเป็นยังไงบ้างในที่มืด โอเคครับ ดับไฟหน้ากล้องเรียบร้อยสังเกตนะครับ เราก็จะเห็นเป็นไฟกระพริบ ไฟวิ่ง ไฟรี ไฟดาวตก ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปดูรายละเอียดกันในเชิงของการทำงานของฟังก์ชันกันนิดนึงครับว่าพารามิเตอร์แต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มาเริ่มกันจากดูหน้าตาของสัญญาณที่เราคาดหวังนะครับ สัญญาณตัวนี้สื่อถึงความสว่างของ LED แต่ละตัว ก็คือ LED สีขาว สีฟ้า สีเขียว และก็สีส้ม จาก timing diagram ตรงนี้นะครับ ให้แกนนอนเป็นแกนของเวลา เรามาสังเกตกันครับ เมื่อเวลาผ่านไปสัญญาณแต่ละตัวจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เริ่มจากไมโครคอนโทรลเลอร์ยังไม่ทำงานนะครับ สัญญาณทุกตัวก็ไม่มี LED ทุกตัวก็ดับ เมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์เริ่มทำงานนะครับ เวลาก็เริ่มเดิน ณ จังหวะนี้สังเกตนะครับ สัญญาณสีส้มเริ่มมีช่วงไต่ขึ้น ก็คือ LED สีส้มเริ่มมีความสว่างขึ้นมาเล็กน้อย ในขณะที่ตัวอื่นยังดับอยู่ เวลาก็เดินต่อไปครับ ณ จังหวะนี้ LED สีส้มสว่างที่สุดก็คือ 100% ในขณะที่สีเขียวติดประมาณครึ่งหนึ่ง สีฟ้าติดเล็กน้อย และก็สีขาวยังคงดับอยู่ ช่วงเวลาต่อมาครับ ณ จังหวะนี้สังเกตว่าสีเขียวสว่างสุด ในขณะที่สีส้มกับสีฟ้าเนี่ยสว่างเท่ากัน และก็สีขาวสว่างน้อยสุด ณ จังหวะนี้เนี่ยสีส้มเนี่ยกำลังลู่ลง ก็คือเข้าสู่ช่วงของการดับ ในขณะที่สีฟ้าเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงของการติดสว่างสูงสุด เวลาก็เดินต่อไป มาถึงณจังหวะนี้เนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยสว่างสูงสุด ในขณะที่ตัวสีขาวกับสีเขียวเนี่ยความสว่างเท่ากัน และก็สีส้มใกล้ดับเต็มที ช่วงเวลาถัดไปครับ ณ จังหวะนี้สีส้มดับไปแล้วเรียบร้อย ส่วนสีเขียวติดเล็กน้อย สีฟ้าติดมากกว่าสีเขียวเล็กน้อย และก็สีขาวติดสูงสุด นั่นก็หมายความว่าณจังหวะนี้เนี่ยมี LED แค่ 3 ดวงเท่านั้นที่ติดอยู่ สีขาวสว่างสูงสุด รองลงมาคือสีฟ้า และก็สีเขียวสว่างน้อยสุด เวลาก็เดินต่อไปครับ ณ ตอนนี้สีส้มกับสีเขียวดับไปแล้ว ส่วนสีฟ้าติดเล็กน้อย และก็สีขาวติดเยอะที่สุด แต่กำลังอยู่ในช่วงขาลง ก็คือใกล้ดับแล้วเช่นกัน และแล้วเวลาก็เดินทางมาถึงบั้นปลายของชีวิตครับ ณ จังหวะนี้สีส้ม สีเขียว สีฟ้าได้ดับไปแล้ว ส่วนสีขาวริบหรี่เต็มที เวลาต่อจากนี้ไปอีกเล็กน้อยนะครับ สีขาวก็จะดับลง LED ทุกตัวก็ดับ เป็นการสิ้นสุดการทำงานของไซเคิลนี้หรือว่ารอบนี้ หลังจากทุกตัวดับลงนะครับ เวลาก็ผ่านไป จากนั้นสีส้มก็เริ่มติดขึ้นมาใหม่ ตามด้วยสีเขียว สีฟ้า และก็สีขาว เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้จบ สิ่งที่เราเห็นก็คือเปรียบเสมือนเป็นไฟวิ่ง จากสีส้ม เขียว ฟ้าขาว สีส้มอยู่ขวาสุด ก็เปรียบเสมือนว่าไฟกำลังวิ่งไปทางด้านซ้ายนั่นเอง ก็คือ ส้ม เขียว ฟ้าขาว ไล่จากขวาไปซ้าย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มายาวกันพอสมควร ผมจะขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อน เจอกันในตอนถัดไปมาดูกันครับว่าบอร์ดนี้ library ตัวนี้มันมีอะไรให้เราเล่นกันอีกบ้าง แล้วเจอกันครับ